สำหรับโจทย์ข้อนี้เราจะให้ z เนี่ยก็คือ a บวก bi ไปก่อน แต่เขาบอกว่าส่วนจินตภาพของ z เนี่ยนะ มันเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นี่ ใช่ปะเพราะนั้น z น่ะก็คือ a บวก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ i นั่นเองจากสมการ z ส่วนด้วย z บวก n เท่ากับ สี่ ไอ ตอนนี้ z เนี่ยแทนเป็น a บวก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ i เข้าไป ก็จะได้อย่างเงี้ยนะแบบนี้เราก็จะรู้แล้วว่า a เนี่ยมันเท่ากับลบหกห้าหก โจทย์ให้หาค่า n ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็ง่ายละ แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบสี่เนี่ยจะไปเท่ากับ สี่วงเล็บ a บวก n แต่ว่า a เนี่ยมันคือลบหกห้าหกก็จะได้ค่า n ออกมา ตอบ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเอง